สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเป็นในช่องทางอื่นคือกัน เอาเปรียบผู้อื่นครับ แอบอ้าง ลอกคัดลอกโดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้เขาวิ่งรูดเนาะครับเมื่อวานนี้ห้ากับสามครับ ตัวเดียวห้ากับมา วิ่งรูดสองน้อยครับ ระวังเก้ากับมาสามน้อยพุ่นละครับ พิเศษมาเก้าปกติมาสามกับห้า วี ไอ พี กับมาสามครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับมื้อนี้ให้เด่นสองสามเจ็ดห้าหกครับ เลขเด่นสองสามเจ็ดห้าหก วิ่งรูด สองกับเจ็ดครับ วิ่งรูดสองกับเจ็ดตัวเดียว เจ็ดครับ
เปลี่ยนระหว่าง
เบิ้ลมักเบิ้ล สองสองครับ มักเบิ้ลสองสองครับ ครับ สองตัวเจาะ แนวทางสองตัวเจาะครับ สองสามสองเจ็ด สองห้าสองหก เจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดแปดครับ เน้นเจ็ดแปดด้วยครับมื้อนี้สองเจ็ดก็เจ็ดแปดครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ สองสามเจ็ด สามเจ็ดห้า เจ็ดห้าแปด ห้าสามแปด แปดสามสองครับ ตัวระวังครับระวังสามครับสามห้าสามหกครับ ระวังสามครับสามห้าสามหก ถ้าวิ่งรูดสามตัวก็สองเจ็ดสามครับ สามตัวก็สองเจ็ดสามนี่แหละครับสองสามเจ็ดนี่แหละครับ สองตัวก็เน้น สองเจ็ดเจ็ดแปดครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็จัดครับ ถ้าบ่มักหรือ จั่งใดก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมและบ่กดผ่านโฆษณาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ